สวัสดีครับวันนี้นะครับ koi to you นะครับก็มา ถ่ายนะครับผลงานนะครับที่เราเซตบ่อไว้นะครับ เมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ ที่เราเดินระบบอะไรต่างๆไว้นะครับ บ่อร้อย ร้อยกว่าตันนะครับ นี่นะครับ น้ำเซตตัวเรียบร้อยนะครับ ดูคุณภาพนะครับ ปิ๊งปิ๊งนะครับ นี่นะครับ ปลาอยู่กันแบบ happy นะครับ แล้วก็คุณภาพปลาแต่ละตัวนี้สวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ ดูหน้าน้ำนะครับ มันเงาหมดเลยนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกระบบกรองนะครับ แปรงผู้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ ไล่เป็นเป็น filter mat ปั๊มน้ำตามที่เคยรีวิวไว้นะครับ วันนี้เรามาเก็บภาพนะครับ คุณภาพ น้ำนะครับ ภาพผลงานนะครับที่เรา ทำไว้นะครับ ว่าคุณภาพน้ำเนี่ย หลังจากเซตแล้วเนี่ยมันใสจริงนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนแรกอยู่กลางแจ้งนะครับ เราก็ทำ หลังคาไว้หน่อยนะครับ เนื่องจากแดดจัดมากจริง ๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ว่าใต้น้ำใสขนาดไหนนะครับ